งานมื้อนี้นะ ทางนายพรานกองมันก็หากมาตำลังก็ยัดเฮายัดเฮาเลยให้มันทันหมู่นี่นะ สบายดีและก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้ก็บรรยากาศแนวค่อยค่ำลงแลง ไปหาลัดแรงนะ หาลัดแรงแถวแถวด่านแถวดงใกล้ๆที่พักเช่านี่แหละทุกคนนะ ไปหาลักแรงมันสิได้ไปสั่งมันสิมานส่ำใดก็ไปติดตามชมกันนะทุกคน นี่เนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ถือว่ามาการสำดึกมื้อนี้ก็บ่เสียเที่ยวนะ มากับนายพรานกองเพิ่น ถือว่าได้หนูหวายตัวหนึงเห็นหนูหวายได้หนูหวายตัวหนึง หมดเถิกเลย บักใหญ่หมดเถิก หนูหวายตัวหนึง เฮาสิจุดต่อนั้นเว้นนะมื้อนี้ เห็นทางต่อนั้นเว้นทางหนึงบนทางยิงหนูบนทางได้หนูนี่แหละ โอ้หางใหญ่เติบได้ นายพรานเนอะ หางใหญ่เติบได้ตอนนั้นเว้นนะ ตอนนี้ก็ ทางนายพรานกองมันก็หากำลังหา หาโลหาโลหา ฟืนเนาะว่าสิจูดต่อนี่ จุดตอนเว้นนี่ทางนายพรานกองมัน <laughs> กำลังหักไม้ หักไม้สอดเฮ็ด เฮ็ดต่ออันตัดบอนบอนจูดนะอันเป่าจูดจุดต่อนะ เอาไม้สอดแถวนี้มาเฮ็ดโลเฮ็ดมัดจุ่มๆเอากัน เอาสิได้จูดต่อมันสิมาส่ำใดทุกคน ต่อที่เราเห็นเมื่อกี้นี่แหละ นายพรานกองมันกำลัง เก็บอุปกรณ์จูดนะ มาสองคนมื้อนี้นะ แล้วก็ลืมพร้า บ่ได้ถือพร้าถือมีดมาเลย ถือว่าโลก็เอามือซี้เอาทุกคน นี่ตอนนี้เรากำลังดังไฟ ดังไฟจูดโล เราสิจูดต่อนั่นเว้นมานี่นะ ที่ว่ากำลังต่อให้มันติดนี่ทางพรานกองมัน กำลังจูด ถือว่าหกเตอร์ทุกคนในบอลอยู่ ต่อจูดลงมาแล้วที่หอย
นี่ นี่มันยังห่างแล้วแต่ตัวนี้นะ ตัวนี้ ยัง
อืมหางแล้วเนาะ
ตัวนี้ยัง
ยังสองท่านบ่
ยังเท่านี้ อืม ยังสองทาน
ยังสองท่าน หางไปสองท่าน มาอยู่บ่ปินมัน
อืม
ปินมันมาอยู่บ่
นี่ตัวทานนี่
เออ เด้ยังมาอีกคนนะ มันบีเอาละถือยะมีบีก็ยาก
ฮะ โอ้ไผ่กันหมดเนาะ
เออ
ยังมอดยังไหม้อยู่นี่ ทานนี่ ยัง
นี่ท่ามกลางบรรยากาศในยามเช้าๆที่ดงดอนอยู่แถวด่านที่เฮาทีมงานเฮาได้ขึ้นมา แถวบรรยากาศสิเย็นๆอันนี้ทีมงานก็ได้ อันนี้ก็คือบ่อนพักเช้าหรือบ่อนอยู่บ่อนนอนทีมงานเฮา ที่ว่ามีเต็นท์แล้วก็พยางโกบพร้อมเพราะว่ามันหนาวน้ำเหมาะตกแห้ง นี่ทาง บ่าวละม่อนเพิ่นก็กล้าเกมสิไปลัดเสา ทาง บ่าวดอนบ้านนาได้ เอาเมื่อคืนนี้ทีมงานในผ่านกองไปแล้วคืนนี้เนาะ วันนี้เปลี่ยนทีมงานไป เออทีมงาน ทีมงานบ่าวดอนกับบ่าวละม่อนนะวันนี้ไปลัดเสานี่ คือสิมานอยู่ดอกมีแต่ผู้คือๆได้นะทุกคน
คือซื่อๆได้
คือ <laughs> อ่านสามโมยล้มเลยวันนี้ นี่ก็ บ่อนนอนของสะพอนเพิ่นนี่เนาะ เออ ถือว่า บ่ได้เอาพยางมาลืมพยาง ลืมพยางพยางนี่พดปูไว้เนาะถือว่าได้เอาผ้าโกบน้ำหมอโตเกิด บ่ได้หนาวบ่ได้ทุกคนเอ้ยพอธรรมดาอยู่เพราะว่าเอาผ้ามาหลายผ้าห่มมาหลายมื้อนี้นะ นกฮ้องแซ่ๆทุกคน เป็นไงนะผ่านกอง เมื่อยบ่เมื่อคืนนี่
มาเมื่อปานใด
<laughs> เมื่อยบ่ได้
คืนนี้เดินออกทางเตอ
เดี๋ยว
เออเดินออกทางเหนือ
ไปการเมื่อคืนนี่ลงกำเลยทุกคนเลย ไปรัดเช้าอีบ่มื้อนี้กะ ไปรัดเช้าอีบ่มื้อนี้นะ เออเมื่อคืนนี่นะเดินเอาทางเตอร์น้ำไหลขึ้นเหนือบ่ งึดเลย บ่นอน บ่นอนในผ่านกองเพิ่นกับหัวหน้าดอนเพิ่นเนาะนอนอยู่เปเลย เอ้านอนเป เออ
พี่ได้
นี่ทาง ในหมู่เพิ่นก็กำลังต้มน้ำกาแฟโลกาแฟมื้อเช้าเลย
พี่ยามเช้า โอ้ยโอ้ยโละมือผู้เจ้าละบาดนี้
<laughs> ทอดน้ำร้อนเสื้อมือพระเจ้าก็เป็นไหม ปลาดุกน้อยปลาเขาก้างน้อย
ทอดพอดี
มีทอดด้วยนะพอดีทอดปลาดุกน้อยได้สองตัว
ปิ้ง
สิได้ปี ปลา อยู่แถวบ้านเฮาที่ไปที่สลานมานี่เนาะ
ในช็อตเด็ดแล้ว
อืม
ที่สลานมาจะกินข้าวยังลงไปเอา
แต่ละสบายเนาะ
ดัก
ทีมงานเฮากำลังเสาะเก็บปลาในวันนี้นะ <coughs> เสาะเก็บปลาซิวเข้าที่ว่าวดอนเพิ่น หัวหน้าดอนเพิ่นไปไล่มื้อเช้านี่เนาะปลาซิวเข้าสดๆเลยยังลอยดินดองๆอยู่นะ <coughs> กับปลาที่มองเราซื้อเมื่อคืนนี้เลย ถือว่าปลาซิวเฮานี่สิเฮ็ดเฮ็ดก้อยบ่
ก้อย
บ่ละม่อน
ก้อย
เออก้อยสดๆแซ่บๆเลยเนาะ
แซ่บแซ่บสำหรับรับกัน
สาวโม่คนงามเฮาก็ซอยซอยผักบัวหัวหอม เออ
เข้าใจ
ซอยผักบัวหัวหอมเสิร์ฟเพิ่นซะโม่
โยไปโมงหนึงนะผมมาไปเห็นนะ
เออเสิร์ฟซุปเห็ดเนาะซุปเห็ดกระด้างนี่ล่ะว่ะ
เอานะความลง พร้อมมาพอดีว่าได้คือเงินในความอยู่จักมองจักว่ามันเคยไป
เออ ส่วนตอนนี้สาวโม่ก็ซอยผักบัวหัวหอม
พร้อมเคยไป
ผักหอมโบผัก
มานะมันทำลงหน้าแล้วก็คือ
หอม เป หอมป้อมเนาะเพื่อว่าเฮาสิกะเกมใส่ซุปเห็ดของเฮา เออถือว่าใส่ซุปเห็ดกระด้าง
ก้อย ปั้นข้าวเช้าพี่น้อง
มื้อนี้แม่นแม่โคก็แม่นสาวโม่ได้ไหมรับผิดชอบซุปเห็ดเนาะกับแม่แม่สาวมุกแด้
นี่คือกับผมให้แม่
เออสองสองแม่โคนะมื้อนี้นะสองแม่โครับผิดชอบซุปเห็ด เออแล้วสองแม่โคกับอัน พ่อโคนึงแล้วรับผิดชอบ เสาะเก็ดปลาก้อยปลา
คนละคนละเมนู
เออ คนละเมนูเนาะ
ส่วนเฮาแหละครับที่ชอบอันนำอ้อยหน้า
อ่าหัวหน้าดอนแล้วน้ำรับผิดชอบน้ำอ้อยหน้าเนาะ เออแก้มกับปลากลางถือหม้องไว้ได้แซ่บๆเลยทุกคน บรรยากาศกลางด่านโอ้ยม่วนชื่นโฮแซ่บขนาดนี้
นี่จะได้เป็นห้อง
ตามธรรมชาตินี่ว่าโต
ตอนนี้ก็อ่อนแดดละ
เฮ็ดให้จิตใจ
นี่ตกแล้วเจ้าล้าง
สว่าง สว่างไสว
แซ่บเลย
เฮ็ดหยังบ่แม่นนะ โอ้ปิ้งปลาดุก โอ้บ่แม่นจะกินข้าวแห้งแล้วตอนนี้อดบ่ไหว <laughs> เอาปลาดุกมาปิมาจ้ามมา
จักแม่เชฟเนาะ
<laughs>
เนี่ยโยน
นี่ก็ ปิ้งหนูที่ เราได้ไปการเมื่อคืนนี้กับนายพรานกองนะปิ้งหนูกับอัน
ซีปลาดุก
กระไนได้นี่นะถือว่าทางแม่โคเราได้ปิ้งสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ตัวนี้ก็แม่นต้ม เห็ดกระด้างนี่เนาะต้มเห็ดกระด้าง ที่เราที่จะซุปนะเราต้มซุปเราก็เอาไปซุป ใส่ผักบัวหัวหอมนะ
ดีแล้วก็โก้กิ้ว อันนี้ก็ได้บ่
นี่ก็
เยตักนี่เอาเย
ปลาถือหม้องเฮายามมื้อเช้าเอ้ยทุกคน
หมดแล้วบ่จะจานจ้ะ
เออแม่โม่เพิ่นกำลังปิ้ง ถือว่าได้หลายเติบได้ได้สามปิ้งพอ
สามปี
ได้สามปิ้งมื้อนี้นะ เฮ็ดเมนูกินเช้าอาหารเช้ามื้อนี้
หม้อกระทะนะแน่ๆ
มีปิ้งปลา
เอาอัน
ปิ้งปลาแล้วก็ก้อยปลานำมื้อนี้นะ
นั้นออกพิษนะ
นี่
เอสโมนั่นนะ
นั่นนี่กับเพชรเลมอนด้วย
ล้างปลา
ปลาซิวหลังจากที่เฮาซอยซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆแล้วก็ เฮาก็ปรุงเนาะใส่เกลือแป้งโน่
เอาชูถ้วยนะ
หน่อยนึง หลังจากนั้นเฮาก็เอาไปคั้นมดแดง คั้นมดแดงหรือว่ามดส้ม เพื่อว่าเฮ็ดก้อย ก้อยปลาซิวเข้านะ อันนี้ก็คือน้ำซุปที่เฮาสิปรุงเฮ็ดก้อยเลย
เฮ้ยโดดนี่ล่ะ
มันใส่หมกพริกโค
มากเลยนะ
ใส่ข้าวโค
เดี๋ยวเขาครัวจะเอาอัน
นะคือ
นะโมทะ
ปลามาลง
อ่าแล้วจะเอาปลาลงใส่บ่นี่
เพื่อแน่
นั่นคือผักโบหอมที่เฮาซอยเก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
เป็นโน่น
นี่ซุปเห็ดกระด้างเฮาก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตอนนี้สาวโมกำลังซิมอยู่
จิบตลอดแล้วนะเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บขนาดเนาะ
ถ้วยนึงแหละ
เดี๋ยวซุปเห็ดกระด้างก็สำเร็จแล้วสาวโมซิมว่าแซ่บขนาดพุ่นว่ะ ยกโป้ให้เลยนะ ถือว่ายังปลาซิวที่บ่แม่นมันไปใส่เมื่อกี้นี่เนาะเอาหม้อลงไปยายกินนี่ได้ จนจะเต็มถ้วยนะทุกคน
ต่อไปเฮาก็คน
อันนี้ อันนี้คือ
แล้วก็กิน
สิ ทอดเนาะตัวนี้นะเมนูตัวนี้ปลาซิวนี่สิทอด ทอดปลาซิวเข้ากินกับ
โอ้สีสัน
ซุป เห็ดกระด้างแล้วก็ตำบักหุ่งอีกมื้อนี้นะ
มีลูกบาละมอน บาละแม่น
เออมีตำบักหุ่งอีกนี่ บักหุ่งเพิ่นซอยเป็นเล็บที่เห็บห้อยนี่ เออตำบักหุ่งอีก
จนเรือปาก
กับ
คำใหญ่
ทอดปลาแล้วก็ก้อยปลามื้อนี้
แซ่บแซ่บได้ได้ได้
ใส่ไปใช้
ซุปเห็ด
ฝีมือเจ้าของก็ต้องยอม
กระด้างมื้อนี้เนาะโอ้หลายเมนูนะมื้อนี้นะทุกคนเอ้ย
ที่มือ
มันสิแซ่บขนาดนั้น
แซ่บนะ
จางเกลือบ่
เนาะ
ยอด
เอาไปทอดแม่
ก้อยปลาซิวข้าวเฮาก็
ล่างก่อน
ล้างแล้วเด็กนี่
ซุปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้มันผกเนาะ
มึงจบเก็บข้าวหา
เนาะ ใส่เครื่องโบหัวหอมครบแล้วตอนนี้มาละมอดมันซิมเลย
ครับ
แซ่บขนาด
อืม
อ่ะหัวหน้าดอนสองโบงซิมเลย
จมบ่
ยังหัวไม่เฮ้อกินนั่น
โอ้
อืม
เดี๋ยวบ่
เป็นอะไร
เจ้าเคยเมาหนูเคยกินหนู
เดี๋ยว
<laughs> แซ่บขนาด
เดี๋ยวมอยนะ เนาะนั่นนี่ไปเออ
อืมครับอ่ะ
คักคักคักว่ะ แล้วไปเลยสองเมนูละ
ตักเอาแม่อันนั้นนะ
เออก้อยปลาก็แล้วแล้วซุปเห็ดก็แล้วแล้ว ย่างปิ้งปลา
เชื่อกระชามบ่
ปิ้งปลาทอดปลาซิวแล้วก็ตำหุ่งอย่างนี้
ไว้
ตอนนี้ก็
ลายป่าอะไร
อาหารการกินเฮาก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเลย
ได้เนาะ
ถือว่ามีหลายเมนูแต่มื้อนี้นะมีก้อยปลาแด่ซุปเห็ดกระด้างตำหมักหุ่ง หรือว่าส้มตำเนาะ แล้วก็ปิ้งปลา
กินเหมือนเห็ดนี่
อ่า ถือว่าตอนนี้กำลังเข้าหัวสนเนาะลงมือ กินอาหารเช้าหรือว่าปั้นข้าวเช้าแซ่บๆกับทีมงานมื้อนี้นะ ทางนายพรานกองประกาศก็มาตำลังก็ยัดเฮายัดเฮาเลยให้มันทันหมู่นี่นะ มันมาตลาดเช้าสายแล้วเนาะ มีผักส้มเตียวกินกับโอ้ผักกระเดาได้เลย ผักเผ็ดดิบอีกนี่นะ โอ้แซ่บขนาดอาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาทุกคนเอ้ย
มาเลย
ปลาทอดก็มี
โอ้เจ็บเลย ทุกเพชรกระด้างทางต่ออันนี้
เป็นใดๆเด้บ่แม่นเฮานี่ มิดสมอยเสียงปะบัดนี้แซ่บขนาดบ่แม่น
เออ
อ๋อ
ทุกเพชรกระด้างเชื่อเทพแทบขึ้นนะ
แซ่บขนาดเนาะ ซุปเห็ดกระด้างก็แซ่บ เออก้อยปลาเฮาก็ ถือว่าขายออกก่อนหมู่นะก้อยปลามันนะ
เอาแม็กเหรอ
แซ่บกว่าหมู่
ก็กินผมก็นุ่ม ทำไมกินไปง่ายครับบ้า
มาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อตอนข้าวเช้าแซ่บๆนำกัน
ไอ้พอ ก็คอยไม่ได้กิน
กินข้าวแซ่บขนาด
ก้อยปลานี่เสียคือคืนกระพักให้น้อง ก็ตักเอาน้อยๆนี่ก็เพิ่มแล้วก็ยังขับพวกกิน
เออเลยผ่านไปฮอตเซอร์เช้านี่นะ
แล้วที่ตักเอาเลยอืม
ไปรับเช้าเช้านี่ฮอตเซอร์
พอโมกินห้อง
มาลงมาพูดแล้วโอ้ดามแบบที่ออกมา
เออ
แต่ว่าลายว่าป๋านะ
ลาเติบ
เบิ้งนางก็จะดีกว่ามัน
โจ๊กเอา ประกันนะ
เมื่อถามเพื่อเพื่อกันเนาะ กิน
ฮอตบอลตะเวนเอาทางเตอร์ขึ้นนี่รถ
บ่นี่อ่ะ
นี่ฮอต
กลายเป็นนี่คือนี่
เออ
อาจารย์มันพี่โจ๊กกับปลาเนาะ ไม่มือเอากลาง
เจ้า เจ้าบ่ตึมแล้วนะ
อืมนี่จะเตะได้ทนมัน
<laughs> มีบัดพลาดกันเนาะ
มาถือแล้วมันเฮาหวนมันใหญ่
อืม
เขาทำทำ เพลงทำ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  ตายทุกคนว่า
อืมก็
เนาะ
กินกับข้าวเหนียวแซ่บเนาะ มันมึงยาวใหญ่เลย
ก็จะดับ
ตอนนี้เราก็กินข้าวที่เรียบร้อย
หมูหุ่ง
นั่นอยู่บ่
กับข้าวเหนียว
ทีมงานเป็น
ก้อยปลาพร้อม
ต้องบอกกู
ซุปเห็ดพร้อม
ตอนเราก็อิ่มที่เรียบร้อย
เออ
พอกู
โก้ว่าจำพอกูไง
คลิปนี้ก็เฮาก็
เอออันว่าอันก็อะไรนี่นะ
เลิกที่มุกที่ไปก็
มันจะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ว่าหมอนได้เลย
ย้อนแล้วล่ะ
ยิบมันมันจะไม่เช้า
ด่าบ่
เราหนาวแน่
เออเอฟซีนอน
ตาตาดำแน่
บ่อยู่เชื่อ ตอนหักงาไม้อะอยู่เชื่อมาทาง หักงาไม้จะตกรถนะทางห้อมมันบ่
บุญ ทางมันที่มาพี่นั้น
เยอะ
เบิ่งกับเราเก่งมึง มึงเก่งอยู่เด้อเหรอ ฟาดก็ดึงเงินได้ไหม ดึงขึ้นแดง กินโหแล้ว
โอ้ไม้ดิบบ่
ไม่ตายแล้ว
ไม่ตายนะ
มันมีโรแล้ว
มันมีหักมันยังงัดลงรถแบบนี้นะ
เหมือนมันดึงขึ้นแล้ว
ก็ได้นอกคือว่า
เออ
อืม อันตัวอันตัวรับจองนั่นไหมโด
รับชองไหมโด
โอ้
เป็นไงงางไงงางยังบักเก่งบักเก่ง แต่มันบอนกับใบยันปูเป็น
จากเรารับประทานอาหารเช้าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเอ้ย ถือว่าย่างสามคนคือเก่าเออย่ำสามสามสามเก้าคือเก่าเนาะ เออยังสองมากินอยู่เนาะถือว่าโอ้ อาหารเท่าดีนะวันนี้นะแซ่บๆทั้งหมด เออ ปิดท้ายคู่รอบนะ <laughs> อาหารแซ่บๆอาหารบ้านนอกบ้านนาเฮา ถือว่าหลายมากมายพอสมควร ดังนั้นถือว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อพี่น้องเราเอ้ยขอบใจหลายๆ